สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมจ่าพันธ์นะครับ วันนี้ก็ อ่า วันดีนะครับ ผมจะมา เล่าประสบการณ์ แล้วก็สอนท่านผู้ชมด้วยนะครับ ในการรักษาหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ ใครที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นอยู่นะครับ ผมนี่ครับผู้ป่วยติดเตียงจากหมอนรองกระดูกหลังทับเส้น นอนติดเตียงสี่เดือนท่านผู้ชมขาลีบไปข้าง ปวดทรมาน นอนอยู่ก็ปวด ปวดตอนที่เรารู้สึกอะถ้าเราหายใจเข้าก็ปวด หายใจออกก็ปวด ถ้าเรารู้สึกตัวเราคือปวดครับ ตอนที่ไม่ปวดคือตอนไหนตอนนอนหลับ และบางทีความเจ็บปวดก็ไปปลุกคุณขึ้นมาจากตอนหลับด้วย โอ้โห น่าอยู่ไหมชีวิตไม่น่าอยู่เลยเนาะ แต่ผมก็หายได้ครับ หายจากการรักษาตนเองด้วยท่าบำบัดที่ผมได้ลงมายาวนานมากเป็นสิบปีแล้วนะครับ ก็ทำให้ผมหายได้ แล้วก็ทำให้เพื่อนๆหลายๆคนหายได้ หลายๆคนนี่หมายถึงเป็นพันคนนะที่หายจากหมอนรองกระดูกหลังเส้น ปวดสะโพกล้าวลงขาชาฝ่าเท้า ปวดในแก้มก้นลึกๆ หายครับ ที่ได้ยินเสียงฟู่ๆไม่ใช่อะไรนะครับคุณผู้ชมพัดลมฮะนี่ผมใส่พัดลมหลังเนี่ย power plow เออ power plow นะจะปักตะกร้าขายก็ไม่ได้เนี่ยนะ YouTube <laughs> ก็ไปหาเอาที่ใน หลายๆช่องทางมีขายแล้วอ่ะ คราวนี้ท่านผู้ชมครับ เอ่อเวลาเราเป็นแล้วเนี่ยแรกๆมันเป็นมันจะปวดนะครับ ปวดแบบปวดปวดขัดขัดเป็นเป็นหายหายปวดปวดไม่เมื่อยครับ กินยาก็หาย อ่าให้เขาลงให้นวดก็หายแต่แป๊บเดียวนะแล้วกลับมาเป็นอีก คราวนี้พอเป็นมากขึ้นมากขึ้นสะสมมากขึ้นมากขึ้นหนัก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 จนกระทั่งเอ้ยเริ่มเดินอย่างนี้แล้วครับ นี่ครับคุณเริ่มเดินทุเรศแบบนี้แล้วนะครับ ถ้าคุณเริ่มเดินทุเรศอย่างนี้แล้ว คืออาการเริ่มหนักแล้วนะครับ มีอาการเสียวหลังปวดหลังแก้มก้นนะครับ ในเบ้าก้นลงขาเริ่มแล้ว ถ้าหนักมากๆมันจะมีอาการชาครับ ชาที่ขา ชาที่ปลายเท้า ชาที่หน้าแข้ง ชาแสบร้อนโหอันนั้นคือเริ่มหนักแล้วนะครับ ต่อมาเมื่อคุณเดินอย่างนี้แล้ว เจ็บ ต่อไปคุณจะแค่ยืนก็เจ็บครับ ยืนปุ๊บอุ้ยเจ็บต้องนั่ง ต้องนั่งแล้ว เดินไม่ได้แล้วครับ ต้องนั่ง หนักขึ้นหนักขึ้นมาอีกนั่งไม่ไหวแล้วครับอุ้ยนั่งก็เจ็บต้องนอนครับ และนี่ก็คือ ปลายทางของผู้ป่วยขั้นเทพนะครับ คือขั้นหนักเลยก็คือนอนติดเตียงเหมือนผมเนี่ยแหละครับ อันตรายมากนะครับ คราวนี้ทำไมมันถึงหนักขึ้นเรื่อยๆก็เราไม่รู้ครับ เราไม่รู้มันเกิดจากอะไรมันก็เลยหนักครับ อาการปวดสะโพกร้าวลงขาชาฝ่าเท้าปวดในแก้มก้น มันหนักมันหนักทวีคูณขึ้นเพราะว่าเราไม่รู้ครับว่ามันเกิดจากอะไร วันนี้จะมาบอกครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ที่เราเป็นอย่างนั้นได้ก็เพราะว่าหลังเรานั้นมีกระดูกครับ เยอะหลายข้อนะครับ แต่ละข้อจะมีวุ้นรองไว้ครับ เป็นวุ้นนั่นแหละวุ้นตัวนี้เขาเรียกว่าหมอนรองกระดูกหลังนะครับ มันจะมีหน้าที่คอย support ไม่ให้กระดูกเรานั้นชนกันกระแทกกันแล้วก็โค้งงอได้ เป็นแนวตรงเหมือนตอหม้อสะพานแต่มีความนุ่ม มันมักจะไหลออกมาครับ มันไหลสองแบบไหลแบบปิ้นกับไหลไปทั้งยวง ถ้าไหลแบบปิ้นรักษาง่ายทำตามท่าผมประมาณเดือนหนึ่งไม่เกินสองเดือนหาย ถ้าใครไหลแบบปิ้นนะครับ คราวนี้ถ้าใครไหลทั้งยวงแบบผมไหลออกมาเลยครับชุบ แล้วหมอนรองกระดูกก็กลับไม่ได้นะ เพราะกระดูกปิดชิดติดกันครับ กลับไม่ได้ และไอ้หมอนรองกระดูกนี้ไปไหนอะไปทับเส้นเลือดเส้นประสาท มันไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทครับถ้าทับเส้นเลือดก็มีอาการชาครับ ชาที่ขาชาที่หน้าแข้งชาที่ปลายเท้าบางคนชาอวัยวะเพศชารูทวารด้วยอันนี้ควบคุมปัสสาวะไม่ได้อุจจาระไม่ได้แล้วอันนี้หนักแล้วนะครับ แล้วพอมันทับเส้นเลือดเสร็จมันมักจะทับเส้นประสาทด้วยเพราะมันอยู่คู่กันมันอยู่คู่กันมันก็ทับเส้นประสาทด้วยครับก็ถ้าทับเส้นประสาทเกิดอะไรขึ้นความเจ็บปวดมาเยือนครับโคตรทรมานเลยถ้ามันทับเส้นประสาทนะ ทรมานแสนสาหัสบอกใครไม่ได้ใครไม่เป็นไม่รู้นะมันเพราะมันอยู่ภายใน ใครไม่เป็นไม่รู้บางคนเห็นว่าเราอุ๊ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะมันสำออยเปล่านะมันไม่ใช่นะมันปวดและทรมานบอกใครไม่ได้นะครับคนที่เป็นเท่านั้นถึงจะรู้นะครับนั่นแหละคือหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทโอเคเนาะคราวนี้มันไหลไปได้ยังไงอะฟังให้ดีนะครับที่มันไหลออกไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทได้ก็เพราะว่าเรานั้นนั่งนานยืนนานยกของหนักบ่อย นี่คือสาเหตุสำคัญ ยืนครับยืนโคตรนานนะยืนวันละหกชั่วโมงครับ บางคนยืนแปดชั่วโมงบางคนยืนสิบชั่วโมงไม่รู้ยืนอะไรขนาดนั้นทำไมถึงยืนขนาดนั้นก็เพราะหน้าที่การงานของเรามันมีหน้าที่การงานที่ต้องยืนครับมันเลยต้องอยู่อย่างนั้นครับพ่อค้าตามตลาดนัดรปภนะครับครูสอนภาษาหรือเป็นช่างตัดผม โอ้โหเยอะแยะนะครับที่ต้องยืนยาวนานขนาดนั้นคุณเป็นแน่ถ้าสะสมนะครับสักห้าหกปีเดี๋ยวก็เห็นผลแล้วนะครับคราวนี้นั่งนานครับนั่งนานอ่ะ นั่งวันละแปดชั่วโมงบางคนอาจจะมากกว่านั้นด้วยบางคนนั่งสี่ชั่วโมงก็แย่แล้วนะสะสมสักห้าปีเจ็ดปีคุณนั่งติดกันสี่ชั่วโมงคุณแย่แล้วนะครับ อาชีพอะไรบ้างอ่ะขับมอเตอร์ไซค์ขับรถรับจ้างขับเรืออะไรก็ตามที่นั่งขับหรือไม่ก็นั่งทำงานหน้าโต๊ะคอม อืมนั่งทำงานหน้าโต๊ะคอมหรือนั่งเฉยๆนี่แหละนั่งบนโซฟาโอ้โหทั้งวันนั่งเล่นเกมนั่ง ไปแน่สะสมสักห้าปีเดี๋ยวได้เห็นผลนะครับสำหรับคนนั่งนานนะครับสำหรับคนยกของหนักบ่อย อันนี้ง่ายเลยไม่ถึงไม่ถึงห้าปีหรอกประมาณ สองสาม ปีถ้าคุณยกทุกวันนะ ก้มไปยกก้มไปยกเดี๋ยวคุณได้เป็นแน่ครับหมอนรองกระดูกหลังเส้น อืมนี่แหละครับสามสาเหตุหลักอีกสองสาเหตุก็คือการกระแทกกระแทกปักเลยสมมติคุณขับรถอยู่แล้วมีรถมาชนข้างหลังคุณตบหมอนรองกระดูกปิ้นได้หรือคุณตกจากที่สูงหรือคุณเล่นกีฬาที่เกิดการกระแทกตึกตักตึกตักก็เป็นได้หรือคุณเอี้ยวตัวอย่างรุนแรงครึบ ก็เป็นได้นะครับ อันสุดท้ายก็คือไอและจามอันนี้ซวยที่สุดในโลกแล้วคือไอแรงเกินจามแรงเกินทำให้คุณเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นได้ เพราะฉะนั้นเวลาไอหรือจามให้อย่างนี้ถ้าจะไอก็มือจับหน้าท้องแล้วเกร็งไว้แล้วค่อยไอ <coughs> หรือมือจับหน้าท้องไว้แล้วค่อยจามฮัดชิว อันนี้ช่วยได้มันแล้วแต่ความซวยของคนนะครับก็ครบแล้ว เป็นเพราะอะไรอะไรทำให้เป็นเข้าใจแล้วคราวนี้วิธีรักษาครับ ในเมื่อหมอนรองกระดูกไหลออกไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทแล้วกลับไม่ได้ ทำไงอ่ะมันทับแล้วกลับไม่ได้หลายคนก็ไปตัดออกครับชั่วเอาที่ส่วนที่ทับคีบออกไป คีบออกไปปรากฏว่าก็หายครับมันก็หายเฉพาะตอนที่คุณคีบออกไปมันหายครับแต่หลังจากนั้นไม่นานครับเมื่อตรงนี้ไม่มีหมอนรองกระดูกหนึ่งข้อใช่ไหมครับอีกหลายๆข้อเนี่ยที่มันมีหมอนรองกระดูกมันจะเซครับเพราะมันไม่มีหมอนอันนึงครับมันจะไม่ทรงตัวนะครับมันจะเอียงมันจะไหลออกมาครับหลายๆข้อคราวนี้แหละครับหนักนะครับหนักเลยเพราะฉะนั้นอย่าได้ตัดหรือทำลายมันทิ้งนะครับเพราะมันรักษาเอ้ยมันสร้างใหม่ไม่ได้แล้วหมอนรองกระดูกเราต้องเอามันกลับไปไว้ที่เดิมครับอ้าวแล้วทำไงกลับไว้ที่เดิมก็อ้ากระดูกออกครับกรึบ มันจะย้อนกลับแล้วมันก็จะคลายเส้นเลือดเส้นประสาทด้วยวิธีนี้ครับอ่าดูวิธีรักษาให้ดีนะครับ ขยับกล้องนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับว่าผมทำยังไงและให้ทำตามนะครับไม่ต้องเห็นหน้าผมก็ได้นะให้เห็นแค่ ช่วงขาพอนะนี่นะครับ ให้ผู้ชมตามผมนะครับให้อ้าขาสี่สิบห้าองศานะครับจากนั้นให้ใช้มือครับหันเข้าหากันหันเข้าหากันเห็นไหมนิ้วหันเข้าอย่าหันออกนะหันเข้าหากันพอนิ้วชิดติดกันปุ๊บเลื่อนมือลงไปครับเป็นแนวตัว วี เห็นไหมครับผมจะเลื่อนลงไปเป็นตัว วี เห็นไหมครับเห็นไหมมันจะแนวเฉียงนี้ จากนั้นก็ใช้มือครับ สันด้วยมือไว้ที่ขอบเกงในใช้อุ้งมือดันน่องน้อยๆไว้ดันน่องน้อยๆไว้นะจากนั้นก็ย่อเข่าแล้วก็ดันตัวเองขึ้นนี้ เห็นไหมครับย่อเข่าแล้วก็แขนตรงหลังจะแอนแบบนี้เห็นไหมครับพอหลังแอนอย่างนี้เสร็จปุ๊บแขนจะแนบลำตัวให้เราเข่าตรงครับตึก แล้วก็ก้ม อ่าจะอยู่อย่างนี้ครับเข่าตรงแล้วก็ก้ม เห็นไหมครับ พอเข่าตรงก้มอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็โยกครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบให้โยกให้ได้สามสิบครั้งนะครับเวลาโยกให้ผลักแขนด้านหลังด้วยนะครับ โยกเสร็จผลักไปด้านหลังโยกเสร็จผลักด้านหลังโยกเสร็จผลักผลักผลักอุ้ยลั่นแล้วเห็นไหมกระดูกลั่นนะครับกระดูกข้างหลังมันจะลั่นครับท่านผู้ชมลั่นดังกรึบคือมันแยกออกจากกันครับกรึบถ้ามันมีเสียงสวรรค์นี่แสดงว่าคุณจะหายแล้วครับมันแยกออกกรึบ หมอนรองกระดูกที่กลับไม่ได้เนี่ยพอมันแยกกรึบมันจะกลับเลยครับเพราะมันมีรากใหญ่ของมันอยู่มันก็คลายเส้นเลือดเส้นประสาทก็หายเลย ให้ทำเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนรอบละ สามสิบครั้งนะครับอย่าลืมนะครับเคล็ดลับสำคัญแขนต้องตรง เคล็ดลับที่สองอย่ากั้นลมหรืออย่าเกร็งถ้าเรากั้นหรือเกร็งกระดูกจะไม่ลั่นนะครับ หนึ่งแขนตรงสองไม่เกร็งไม่กั้นสามทำแรงๆนะครับสามขั้นตอนครับตึ๊บแล้วก็ทำ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ง่ายๆครับเวลาเราทำเสร็จเราก็ย่อเข่ากลับแล้วก็ดันตัวเองขึ้น แบบนี้ครับเอาละเอานี้มาคุยรายละเอียดกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเรื่อยๆนะครับ ดูรายละเอียดก่อนนะครับ สามขั้นตอนหนึ่งแขนต้องตรงสองอย่ากั้นลมหายใจสามทำแรงๆสามขั้นตอนนะขั้นตอนที่หนึ่งเราต้องฝึกให้แขนตรงครับ หลายๆท่านทำแรกๆแขนจะงออย่างนี้เอาเข้าไปไม่ได้อุ้ย เกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าแขนมันงอมันก็จะเหมือนคุณก้มเฉยๆถ้าก้มเฉยๆก็หมอสั่งห้ามนะถ้าเป็นโรคนี้ห้ามก้ม ก้มแล้วมันจะปวดถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกให้แขนตรงให้ไวที่สุด ถ้าแขนตรงเสร็จก้มปุ๊บมันจะดันตัวเองเห็นไหมถ้าแขนงอมันจะอย่างนี้ครับมันจะไม่ดันนะครับคราวนี้ฝึกยังไงให้แขนตรงก็ฝึกทั้งงองอนี่แหละครับแล้วเวลาทำก็เพ่งไว้ที่แขนว่าแขนฉันต้องตรงแขนฉันต้องตรงฝึกอย่างนี้ไปประมาณหนึ่งเดือนครับแขนมันจะเริ่มตรงอัตโนมัติเอง มันจะเริ่มตรงอัตโนมัติเองเลยครับโดยที่ท่านผู้ชมไม่ต้องไปคิดอะไรนะครับภายในหนึ่งเดือนนะครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนสี่เวลานะรอบละสามสิบครั้งถ้าไม่ไหวก็รอบละยี่สิบนะครับ พอแขนตรงเสร็จแล้ว ให้เราระลึกไว้ว่าอย่ากั้นลมหายใจ เพราะถ้าเรากั้นลมหายใจเมื่อไหร่กระดูกจะไม่ลั่นมันจะเกร็งไว้เฮ้ยคนเราเวลาเจ็บมันจะเกร็งโดยอัตโนมัตินะครับเราจะต้องไม่เกร็งไม่กั้นกระดูกมันจะได้ดังไงผมเกร็งนิ้วไว้นะผมหักผมดึงไม่ดังเลยนะแต่ถ้าเกิดผมไม่เกร็งอะ เห็นไหมผมไม่เกร็งอะดังไหมนี่ หลักการเดียวกันอย่าเกร็งอย่ากั้นนะครับข้อที่สอง ข้อสุดท้ายให้ทำแรงๆแต่คุณต้องมั่นใจก่อนนะว่าคุณผ่านข้อหนึ่งข้อสองแล้วคือแขนตรงแล้วไม่กั้นลมหายใจแล้วให้ทำแรงๆในเดือนที่สามหรือเดือนที่สองคือช่วงหนึ่งเดือนแรกฝึกเลยฝึกแขนตรงฝึกกั้นไม่กั้นลมหายใจนะครับถ้าสองข้อนี้ผ่านแล้วข้อที่สามทำแรงๆครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอย่างนี้เลยครับแรงๆครับแรงๆแรงๆแรงๆนะครับไม่ต้องกลัวเจ็บเพราะยังไงก็เจ็บอยู่แล้วนะครับเอาพูดถึงเจ็บ ท่าของผมนี่นะครับที่สอนท่านผู้ชมเนี่ยจะเกิดอาการเจ็บปวดมากเป็นสองเท่าในตอนแรก อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นนะก็เพราะแขนไม่ตรงแขนมันงอมันก็เลยต้องเจ็บปวดมากขึ้นเป็นสองเท่า ฝ่าฟันข้ามประตูนี้ไปให้ได้นะข้ามประตูแห่งความเจ็บปวดไปให้ได้ทะลุไปให้ได้นะครับพอแขนตรงเมื่อไหร่มันจะเห็นผลครับไอ้ความเจ็บปวดค่อยๆหายไปหายไปนะครับ ถ้าท่านผู้ชมทำตามที่ผมสอนอย่างสำเร็จสมบูรณ์แบบมันจะได้ยินเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนครับดังกรึบ เสียงสวรรค์นั่นคือเสียงสวรรค์ครับอ่าหลายๆคนก็ถามบอกว่าเอ๊แล้วตอนที่จ่าติดเตียงอ่ะจ่าจะลุกขึ้นมาทำได้ไงอ้าวคำถามดีมากตอนที่ผมติดเตียงผมลุกไม่ได้หรอกครับ ผมทำท่านี้ไม่ได้เลยครับผมต้องทำท่านอนห้าท่าก่อน ถึงจะลุกขึ้นมาได้ เอาไปดูท่านอนห้าท่ากันครับ
เอาครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นท่านอนทำห้าท่านะครับผมจะทำให้ดูท่าที่หนึ่งครับ ท่าที่หนึ่งนะให้เรานอนคว่ำครับ นอนคว่ำแล้วก็ชันศอกขึ้นมานะครับเนี่ยชันศอกขึ้นมาอย่างนี้ค้างไว้ ประมาณสักสามสิบวินาทีนะครับคนที่เป็นนะจะทำแล้วทรมานมากแต่ถ้าคนที่เป็นไม่มากหรือไม่ได้เป็นจะทำแล้วไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะครับ แต่คนที่เป็นเนี่ยพอคว่ำอย่างนี้ปุ๊บจะจะมีอาการปวดเกร็งนะครับอย่าเกร็งนะปล่อยตัวธรรมชาติครับอย่าเกร็ง สูดลมหายใจลึกๆนะครับแล้วค้างไว้อย่างเงี้ยประมาณสามสิบวินาทีท่าที่หนึ่งครับ พอครบสามสิบวินาทีก็พักก่อนเพราะมันเจ็บมันทรมานมากนะครับให้นอนคว่ำไปก่อนคราวนี้ท่าที่สองให้เอามือไว้ประมาณนี้ ประมาณตรงหน้าเราศีรษะเรานะครับ แล้วให้ดันแขนให้ตรงนะครับค้างไว้สามสิบวิดันแบบนี้ครับหนึ่งสองสาม นี่ฮะ ดันอย่างนี้ครับค้างไว้สามสิบวิโอ้โหอันนี้ อันนี้ซีดเลยยิ่งกว่าท่าเมื่อกี้นะฮะแต่ต้องอดทน ทุกท่ามันจะทำให้คุณเจ็บปวดมากขึ้นเป็นสองเท่าอ่ะไม่ผิดหรอกคุณต้องทำต่อไปนะครับ ค้างไว้ครับสามสิบวินาทีนะหรือจะมากกว่านี้ก็ได้นะครับพอครบสามสิบวินาทีก็พอมันจะสั่นมันจะเกร็งนะครับเหื่อจะออกมาเท่าเม็ดนิ้วโป้เลยนะ เพราะว่ามันเกร็งนะครับอย่าไปเกร็งนะฮะอย่าเกร็งอย่ากั้นสูดลมหายใจลึกๆนะครับ อ่าพอได้ที่ปุ๊บก็พอครับครบสามสิบวิก็พอนะมันทรมานมากท่านี้ต้องอดทนนะครับ ต่อไปครับท่าสำคัญแล้วนะท่าที่สามครับ ท่าที่สามให้ท่านผู้ชมนอนหงายนะครับ จากนั้น ให้ท่านผู้ชมตั้งเข่าขึ้นมาข้างใดข้างหนึ่ง สมมติผมตั้งขึ้นมาข้างนี้ ผมก็เอาอีกข้างไปไขว้ครับเห็นไหม พอไขว้เสร็จก็พลิกลงไปครับข้างไหนไขว้ข้างนั้นพลิก พอพลิกเสร็จปุ๊บให้ท่านผู้ชมเขย่าเขย่าเขย่าให้มันติดพื้นได้ยิ่งดีนะครับเขย่าไป ถ้าเขย่าไม่ไหวให้มือช่วยเขย่าเขย่ากี่ครั้งอะประมาณสามสิบครั้งหรือมากกว่านั้นนะครับอย่ากั้นอย่าเกร็งนะครับทำไปเขย่าไปยิ่งแรงยิ่งดีนะครับมันจะมีเสียงดังกึดก็ดีถ้ายิ่งเสียงดังแบบกรึบเลยยิ่งดีนะครับแต่ถ้าใครทำเสียงไม่ดังไม่เป็นไรทำไปเรื่อยๆนะครับ ท่านี้ก็จะเจ็บปวดมากในช่วงแรกนะครับแต่ทำไปนานๆเขาจะผ่อนคลายนะครับพอครบสามสิบครั้งก็พอนะครับอ้าวท่าต่อไป ข้างต่อไปข้างต่อไปนี่ท่าที่สามนะอ้าวข้างนี้ถ้าเกิดตั้งฉากก็เอาอีกข้างไปไขว้เห็นไหมครับพอไขว้เสร็จก็พลิกเห็นไหมครับพลิกไป แล้วเขย่าไปครับ เขย่า ให้ได้สามสิบครั้ง เขย่าไม่ไหวช่วยมือช่วยเขย่าได้นะครับเขย่าไป เขย่ามันพลิกให้เข่าไปติดพื้นได้ยิ่งดีนะครับใครที่เขย่าแล้วเข่าติดพื้นได้จะดีมากนะครับ สามสิบครั้งก็พอนะครับโหสบายมากนะจะรู้สึกโล่งๆเลยนะ เอาละครับต่อไปก็เป็นท่าที่สี่นะครับ ท่าที่สี่ท่านผู้ชมไปนอนแล้วก็เอาก้นเนี่ยชิด <coughs> สมมตินอนชิดเตียงก็เอาขาพาดเตียงเห็นไหมเราเอาก้นชิดเตียงไว้ถ้าไม่มีเตียงก็เอาเก้าอี้มานะเอาเก้าอี้มาชิดแล้วก็พาดเก้าอี้ไว้จากนั้นก็ใช้มือครับให้หันนิ้วเข้าหากันอย่างนี้ครับหันนิ้วเข้าหากันนะ จากนั้นก็เอามือดันครับ ดันตรงง่ามขาตรงน่องนะดันค้างไว้นะดันค้างไว้อย่างนี้สามสิบวินาทีหรือมากกว่านั้นอย่ากั้นอย่าเกร็งถ้าใครดันค้างได้ก็ดีใครดันแบบทีละครั้งได้ก็ดีนะหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างนี้ก็ได้นะแต่ส่วนมากจะดันค้างจะดีนะครับก็ดันค้างไว้ พอครบสามสิบวิก็พอนะครับ ท่าที่สี่นะครับต่อไปท่าที่ห้าแล้วนะครับ ท่าที่ห้าจะลุกขึ้นมาแล้วนะ แต่ไม่ได้ยืนนะก็ยังลุกนั่งอย่างนี้ครับ นั่งบนส้นนะครับจากนั้นก็ใช้มือชิดติดกันแบบเมื่อกี้นะนิ้วเข้าหากันเห็นไหมครับแล้วก็ใช้สันมือนะแนบไปที่ง่ามขาแล้วก็ดันน่องไว้ อ่าอย่างนี้ครับก้นจะติดน่องอยู่ใช่ไหมคราวนี้ก็ยกก้นขึ้นครับ แขนก็ดันทั้งสองข้างให้ตรงอย่าให้แขนงอนะอย่าให้แขนงอนะแขนต้องตรงอย่างนี้นะครับ มันก็จะดันกระดูกสันหลังออกนะครับ พอมันตรงเสร็จปุ๊บเราก็โยกครับนี่โยก ให้ได้สามสิบครั้ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโหลั่นเลยวะผมทำแป๊บเดียวลั่นเลยนะเพราะว่าผมทำบ่อยนะครับ มันก็จะลั่น ลั่นดังโบ๊ะดังก๊กดังกึกดังอะไรก็ได้ขอให้มันมีเสียงลั่นนะครับเราจะได้ยินอยู่คนเดียวนะครับ พอครบห้าท่านี้แล้ว ก็พอพักก่อนนะครับทำตอนไหนบ้างถ้าคนที่นอนติดเตียงนะเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะครับอ่าคนไม่ติดเตียงทำได้ไหมทำได้ครับ ทำเช้าทำเย็นก็ได้มันก็ส่งเสริมให้คุณหายได้ง่ายขึ้นนี่คือท่านอนครับ
นั่นแหละครับท่านอนห้าท่า ผมทำท่านอนห้าท่าก่อนมันถึงจะลุกขึ้นมาได้นะครับแล้วรีบทำท่ายืนแล้วถ้าเกิดถามว่าหลายๆคนที่ไม่ได้ติดเตียงทำท่านอนได้ไหมได้ครับคุณทำท่านอนห้าท่าได้เลยนะครับมันจะทำให้คุณหายเร็วขึ้น บางคนก็หายเพราะท่านอนด้วยซ้ำเพราะเป็นไม่มากไม่ได้ไหลมาทั้งยวงแค่ปิ้นก็ทำท่านอนอย่างเดียวก็สามารถที่จะหายได้แล้วนะครับ สมบูรณ์แบบจบทุกกระบวนการจบทุก ความขัดแย้งในสมองว่าเอ๊ะฉันจะทำยังไงฉันจะหายไหมฉันกังวลมากเลยฉันเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยมาเป็นแบบนี้ทำงานไม่ได้ทำให้ครอบครัวฉันก็เดือดร้อนไปด้วยเห็นไหมมันเป็นปัญหาที่เรื้อรังและลามสู่รุ่นต่อรุ่นนะครับเพราะฉะนั้นต้องรักษาตัวเองให้ หายให้ได้ด้วยท่ารักษาที่ผมสอนท่านผู้ชมนี่แหละครับ ให้เวลามันอย่าไปรีบมันทำวันนี้พรุ่งนี้หายเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้เพราะมันคือการบำบัด มันใช้ระยะเวลานะครับหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนมันถึงจะดีขึ้นนะครับ การันตีจากผู้ที่ทำแล้วดีทำแล้วหายการันตีเลยชมครับนี่คือคอมเมนต์ คอมเมนต์ดีๆครับจากคนที่ทำแล้วดีขึ้น ทำแล้วหายของจริงไม่เฟกนะครับนี่คือของจริงนะครับไม่ใช่หน้าม้าผมไม่รู้จักเขาเลยแต่เขาทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายเป็นจำนวนมากผมเอาลงได้แค่ไม่กี่อันนะเพราะมันเยอะนะครับก็อ่านอ่านดูถ้าใครขาดกำลังใจในการรักษานะครับ ให้ท่านผู้ชมอ่านคอมเมนต์ให้เยอะมากๆชมวิดีโอเยอะๆอ่านคอมเมนต์เยอะๆมันจะมีกำลังใจครับที่อยากจะกลับมาหายกลับมาเป็นเสาหลักของครอบครัวกลับมาดำเนินชีวิตได้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นต้องอ่านให้มากขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาลงคอมเมนต์ให้คนที่ทำแล้วดีขึ้นคนที่ทำแล้วหายนะครับ มาลงคอมเมนต์ให้คุณคือสุดยอดนะครับเพราะคุณส่ง ส่งพลังใจในการรักษาให้กับผู้ป่วยท่านใหม่ได้คอมเมนต์ของคุณคือพลังที่ยิ่งใหญ่ขอบคุณที่มาลงคอมเมนต์ให้นะครับเอาละครับถึงตรงนี้ใครอยากจะสนับสนุนรายการผมนะครับตามไปที่บัญชีนี้เลยครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพนะครับผมจะได้อยู่รอดต่อไปได้ ช่องของผมจะได้ดำเนินไปได้นะครับเพราะผม ไม่ได้มีรายได้อะไรนะครับจากในการทำสิ่งเหล่านี้นะครับมันมันน้อยนิดมากครับทาง YouTube ก็ให้แค่นิดเดียวจริงๆนะครับผมก็พยายามฝ่าฟันสู้มาเรื่อยๆนะครับก็สนับสนุนผมหน่อยครับผมจะได้ไปต่อได้นะครับเอาละครับมาถึงตรงนี้ก็ ขอให้ท่านผู้ชมนั้นโชคดีกับการรักษาตนเองครับพยายามทำบ่อยๆนะครับพยายามที่สู้กับมันนะอย่าท้ออย่าถอยเจ็บก็ต้องทนต้องสู้ถ้าคุณอยากกลับมาหายกลับมามีชีวิตได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคำถามผมมักจะตอบคำถามท่านผู้ชมเรื่อยๆนะแต่คำถามที่เด็ดที่สุดก็คือผ่าตัดมาแล้วทำได้ไหมเนี่ยคำถามที่ต้องตอบนะครับถ้าคุณผ่าตัดมาแล้วนะครับมันมีสองกรณีนะครับกรณีหนึ่งไม่มีเหล็กกรณีสองมีเหล็กอยู่ข้างในถ้าคุณไม่มีเหล็กอยู่ข้างในคุณทำได้เลย แต่แผลคุณต้องหายก่อนนะ สักสามเดือนหกเดือนหายแล้วค่อยทำนะครับกรณีที่สองถ้ามีเหล็กอยู่ข้างในห้ามทำเพราะผมไม่รู้ว่ามันเหล็กมันจะหลุดหรือมันอะไรยังไงผมก็ไม่รู้ใช่ไหมผมก็ห้ามไว้ก่อน นะครับนี่คือคำถามที่ดีมากนะครับคำถามต่อมาทำมาตั้งนานแล้วทำไมไม่หายสักที ทำมานานแล้วทำไมไม่หายสักทีข้อหนึ่ง คุณยังปฏิบัติตัว ให้มันเป็นมากขึ้นอยู่ ก็คือคุณยังทำงานเลี้ยงชีพอยู่อ่ะคุณหลบหลีกเลี่ยงงานไม่ได้ใช่ไหมคุณต้องไปยกไปแบกไปหามไปนั่งไปยืนนานๆเพราะคุณต้องทำงานสัมมาอาชีพเพื่อจะเลี้ยงตัวเองและครอบครัวมันก็เลยต้องหายยาก มันเรื่องปกติครับ แต่หายไหมหายแน่นอนทำไปเรื่อยๆครับไม่นานคุณก็หายครับอ่าเข้าใจตรงกันนะครับเข้าใจตรงกันนะทำไมถึงหายช้าก็เพราะเราทำให้มันหายช้าแล้วที่ฉันไม่ได้ทำงานเลยพักมาตั้ง สามสี่ เดือนทำไมไม่หายสักทีก็แสดงว่าคุณยังทำไม่ถูกต้อง ยังไม่ถึง limit มันความแรงยังไม่ถึงเพราะฉะนั้น ทำให้ถูกต้องอย่ากั้นลมหายใจแขนต้องตรงทำให้แรงนะครับทำตัวให้หลวมๆกระดูกหลวมๆไว้นะครับดังเมื่อไหร่หายเมื่อนั้นโอเคไหมครับอ่าขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เดินทางมากับผมอย่างยาวนานเลยครับสิบหกปีแล้วครับสำหรับ YouTube นะครับทำให้ผมนั้นได้รู้จักกับผู้คนได้มากขึ้นนะครับแล้วก็มีผู้คนมาหาผมมากขึ้นนะครับก็ช่วยๆกันไปนะเราคนไทยด้วยกันช่วยกันไป ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับสามารถรักษาตัวเองที่บ้านและที่สำคัญ สุดท้ายละ กรุณาช่วยแชร์หน่อยครับช่วยแชร์วิดีโอนี้ออกไปนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้ผู้ป่วยหลายๆท่านที่ไม่มีโอกาสได้เห็นนะเขาได้เห็นไงเขาก็จะได้รักษาตัวเองได้นะครับจะได้ไม่ต้องเสียเงินเสียทองเดินทางไปไหนมาไหนครับทำอยู่ที่บ้านได้เลย ยิ่งแชร์ก็ยิ่งได้บุญนะฮะ ยิ่งได้บุญก็มีบุญมากบุญยิ่งมากเรายิ่งหายง่ายนะครับ ฝากไว้ด้วย จ่าพันธ์วิโรจน์ ขอบคุณครับ